สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆแฟนเพจทุกท่านนะครับผมวันนี้เอ็กซ์นครปฐมมาไลฟ์สดนะครับผมเกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงค์เก่าที่เอ็กซ์รับซื้อนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้มาลองไลฟ์สดในช่วงประมาณ5ทุ่มนะครับผมเนื่องจากว่าตอนเย็นติดภารกิจนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีพี่ๆท่านไหนเข้ามาดูบ้างนะครับเพราะปกติเนี่ยเรานัดกันอยู่ที่ประมาณ5ทุ่มนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียงเอ็กซ์ชัดเจนรบกวนกดเลขหนึ่งให้หน่อยจ้าสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับผมนะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียงเอ็กซ์ชัดเจนรบกวนกดเลขหนึ่งให้หน่อยจ้าสวัสดีเพื่อนๆทั้ง 4-5 ท่านด้วยนะครับผมนะ ใครที่เข้ามาแล้วรบกวนกดเลขหนึ่งให้เอ็กซ์หน่อยครับผมนะกดเลขหนึ่งนะครับได้ยินเสียงชัดเจนรบกวนกดเลขหนึ่งให้หน่อยจ้าสวัสดีเพื่อนๆทั้ง15ท่านด้วยนะครับผมสวัสดีพี่ๆทั้ง15ท่านนะครับรับซื้อเป็นเหรียญเก่าแบงค์เก่าเอ็กซ์นครปฐมนะครับผมนะ สวัสดีพี่ทำงานเหนื่อยแค่ไหนก็เพื่อลูกๆนะครับผมกดหนึ่งมานะครับสวัสดีพี่สงกรานต์นะครับกดเลขหนึ่งมาน่าจะได้ยินเสียงชัดเจนกันนะครับผมนะใครที่ได้ยินเสียงชัดเจนรบกวนกดเลขหนึ่งให้หน่อยจ้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผม นะวันนี้มาลองไลฟ์สดในช่วงประมาณ5ทุ่มนะครับผมเนื่องจากว่าตอนเย็นติดภารกิจนะครับผมนะก็อาจจะมีเพื่อนๆเข้ามาดูน้อยหน่อยนะครับเพราะ อาจจะอยู่ในช่วงเวลาพักผ่อนนะครับผมสวัสดีพี่ DYXZ ด้วยนะครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับใครที่เข้ามาแล้ว แตะหน้าจอรัวๆกดถูกใจเพื่อดันไลฟ์สดให้เอ็กนะครับผมนะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับใครที่เข้ามาแล้วกดถูกใจเพื่อดันไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผมนะถ้าเกิดว่ามีหลายๆคนนะครับผมเข้ามาชมเนี่ยการไลฟ์สดมันก็สนุกสนานยิ่งขึ้นนะครับผมนะฮะสวัสดีพี่ๆทั้ง16ท่านด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆ16ท่านนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเหรียญเก่าแบงค์เก่าที่เอ็กรับซื้อว่ามีอะไรบ้างนะครับผมนะฮะ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีพี่ๆทั้ง27ท่านด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วแตะหน้าจอรัวๆกดถูกใจเป็นกำลังใจเอ็กนะครับนี่คือเหรียญหมุนเวียนของรัชกาลที่9ที่เอ็กรับซื้อนะครับนะฮะ สามารถแคปหน้าจอไปก่อนได้เลยนะครับพี่ๆนะแคปหน้าจอไว้ก่อนได้เลยนะครับหากเพื่อนๆเจอหากเพื่อนๆพบแบบนี้สามารถนำมาขายเอ็กได้สวัสดีพี่ๆทั้ง115ท่านด้วยนะครับผมนะใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียงเอ็กชัดเจนรบกวนกดเลขหนึ่งให้หน่อยจ้านะครับใครขี้เกียจกดเลขหนึ่งแตะหน้าจอรัวๆดันไลค์ให้เอ็กนะครับนะใครขี้เกียจกดเลขหนึ่งแตะหน้าจอรัวๆดันไลค์ให้เอ็กหน่อยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับนะสวัสดีพี่ทั้ง205ท่านด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียงเอ็กชัดเจนรบกวนกดเลขหนึ่งให้หน่อยครับพี่กาเซียบอกเอาไปเลยนะครับ10ตัวนะครับผมน่าได้ยินเสียงชัดเจนมากนะครับผมสวัสดีพี่270ท่านด้วยนะครับผมแตะหน้าจอรัวๆกดถูกใจดันไลค์ให้เองนะครับนะสวัสดีพี่ๆทั้ง309ท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาคุยถึงเรื่องเหรียญเก่าแบงค์เก่าที่เอ็กรับซื้อนะครับว่ามีอะไรบ้างนะพี่ๆนะสวัสดีพี่ๆทั้ง349ท่านด้วยนะครับผม แตะหน้าจอรัวๆดันไลค์ให้เอ็กหน่อยครับนะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับ เหรียญตัวแรกที่เอ็กประกาศรับซื้อนะครับผมนะเหรียญตัวแรกที่เอ็กประกาศรับซื้อเลยนะครับผมนะใครที่มีเหรียญบาทปี 2525 แบบนี้กดเลข 25 เอ็กนะครับ นะสวัสดีพี่ๆทั้ง422ท่านด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมนะ แต่หน้าจอรัวๆกดถูกใจดันไลค์ให้เอ็กเลยครับนะครับผมนะสำหรับคนที่มีเหรียญบาทปี2525แบบนี้กดเลข 25x ดูนะครับนะใครที่มีเหรียญ1บาทปี2525รูปหลังวัดแบบนี้กดเลข 25x ดูนะครับนะฮะเหรียญตัวนี้นะครับผมจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะมีอยู่บล็อกหนึ่งที่มีมูลค่ารับซื้อเหรียญละ 2,000 ถึง 5,000 บาทนะครับพี่นะสวัสดีพี่ทั้ง507ท่านด้วยนะครับผมสวัสดีทุกท่านที่ยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยนะครับผมนะใครที่มีเหรียญ1บาทปี2525แบบนี้เป็นลูกหลังวัดแบบนี้นะครับผมพระเศียรเล็กใช่ครับผมรบกวนกดเลข 25x นะครับสวัสดีน้องพีมนะครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมรับชมจากจังหวัดไหนคอมเมนต์ให้ X ทราบหน่อยนะครับผมนะเนื่องจากว่าร้าน X เนี่ยรับซื้อทั่วประเทศนะครับผมพี่ๆที่รับชมกันอยู่นะครับรับชมจากจังหวัดไหนคอมเมนต์ให้ X ทราบหน่อยครับนะฮะ ร้าน X อยู่นะมศิลปากรนครปฐมนะครับพี่ๆอยู่จังหวัดไหนคอมเมนต์ให้ X ทราบหน่อยครับผม โดยปกติแล้วนะ X รับซื้อทั่วประเทศนะไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายพิษณุโลกสุโขทัย X ไปรับซื้อมาแล้วนะครับผมภาคใต้ก็จะเป็น สุราษฎร์ธานีสงขลาแล้วก็ จังหวัดตรังนะครับผมนะฮะเจียงใหม่สวัสดีพี่ไผ่เจียงใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีพี่เก๋อยุธยาด้วยนะครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยสวัสดีพี่ปายนะครับแบงค์1บาทรับซื้อไหมนะครับผมเดี๋ยวเรามาบอกกันนะครับสวัสดีคุณน้องแก้มจ๋าใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมชมมาจากรับชมมาจากจังหวัดเมืองกาญคือเมืองกาญเนี่ยเป็นบ้านเกิดเอ็กนะครับผมนะฮะสวัสดีพี่ๆทั้ง620ท่านด้วยอ่อนนุชนะครับผมอ่อนนุชมีร้านเพื่อนเอ็กอยู่นะครับผมนะฉะนั้นใครที่อยู่ใกล้ๆอ่อนนุชไปที่อ่อนนุชได้เลยนะอ่อนนุช66นะมีร้านเพื่อนเอ็กอยู่สำหรับใครที่อยู่เชียงใหม่เชียงรายก็จะมี เพื่อนๆนะครับ พรรคพวกอยู่ในวงการนะครับคอยรับซื้ออยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายด้วยและสวัสดีน้องพีมจากจังหวัดราชบุรีนะครับผมอ่ะมาต่อกันเลยนะครับพี่ๆนะฮะนานและตัวนี้นะครับผม <laughs> ถืออยู่ในมือนานแล้วนะครับผมอ่ะใครที่มีเหรียญบาทปี2525แบบนี้กดเลข 25x ดูนะครับ นะฮะใครที่มีเหรียญบาทปี2525แบบนี้กดเลข 25x ดูนะครับนะฮะ เดี๋ยวเอ็กพามาดูกันนะครับผมนะข้างหลังเนี่ยเหมือนกันเด้เลยนะครับสำหรับเหรียญบาทปี2525นะครับ ขอบคุณพี่ปริชาติมากๆนะครับผมส่งดอกกุหลาบมาให้1ดอกขอบพระคุณมากๆครับผมนะหลายๆคนกดเลข25มาเต็มเลยนะครับหลายๆคนกดเลข25มาเต็มเลยฉะนั้นพี่ๆดูให้ดีๆนะครับผม นะครับเหรียญปี2525เนี่ยครับผมไม่ได้มีราคาทุกตัวนะครับผมนะเหรียญบาทปี2525ไม่ได้มีราคาทุกตัวนะครับผมฉะนั้นดูให้ดีๆทางด้านซ้ายมือเหรียญละ 2-5 บาททางด้านขวามือเหรียญละ 2,000 นะครับผมวิธีการดูเหรียญบาทพระเศียรเล็กปี2525นะครับให้ดูที่ดอเด็กในคำว่าเดชนะครับผมนะฮะ ให้ดูที่ดอเด็กในคำว่าเดชตรงนี้นะครับผมถ้าเป็นดอเด็กหัวสั้น X รับซื้อนะครับผมเหรียญละ 2,000 ถึง 5,000 บาทนะครับผมถ้าเป็นดอเด็กหัวใหญ่ๆแบบนี้หัวโตๆแบบนี้นะครับผมนะราคาปกตินะครับยังไม่มีราคานะครับเหรียญนึงไม่เกิน2บาทถึง5บาทไม่ทราบว่าเพื่อนๆดูชัดกันไหม นะครับผมให้ดูที่ดอเด็กตรงนี้นะครับผมถ้าดอเด็กหัวกลมๆแบบนี้นะครับผมนะราคารับซื้อไม่เกิน2 ถึง 5 บาท ถ้าดอเด็กหัวสั้นแบบนี้นะครับผมราคารับซื้อ 2,000 ถึง 5,000 นะเพื่อนๆดูดีๆอ่ะนะครับถ้าเกิดว่าเรานำมาเทียบแบบนี้นะเราเห็นความต่างกันชัดเจนเลยนะช่วงคอก็เล็กกว่านะครับผมนะฮะแล้วก็วิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งให้ดูตรงรอยหยักนะครับผมรอยหยักตรงเส้นผมตรงนี้นะครับผมนะถ้าเป็นเหรียญบาทพระเศียรเล็กเนี่ย นะครับผมรอยหยักตรงเส้นผมเนี่ยจะมีเส้นขีดมาตรงนี้และหยักขึ้นหยักลงนะครับผมนะฮะชัดครับขอบคุณมากครับพี่ถ้าเป็นเหรียญบาทตัวธรรมดาเนี่ยมะเส้นผมเนี่ยจะตรงปกตินะครับผมนะเป็นเส้นขีดตรงปกติแบบนี้ไม่มีราคาเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นะเส้นขีดตรงแบบนี้ไม่มีราคานะครับผมแต่ถ้าเกิดเส้นผมขีดตรงมานี้แล้วอยากขึ้นอยากลงแบบนี้ X รับซื้อเหรียญละ 2,000 ถึง 5,000 บาท นะครับมีค่ะมีค่ะโอเคใครที่มีเหรียญเก่าแบงก์เก่าสามารถส่งภาพให้ X ประเมินราคาได้กดไปที่หน้าโปรไฟล์ตรงนี้นะครับผมนะกดไปที่หน้าโปรไฟล์ตรงนี้ส่งภาพให้ X ประเมินราคาได้เลยกดไปที่ลิงก์นะครับส่งภาพให้ X ประเมินราคาได้เลยสวัสดีพี่ทั้ง200ท่านที่อยู่ด้วยกันด้วยนะครับผมใครที่เข้ามารับชม นะครับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมสามารถแคปหน้าจอได้นะครับผมนะฮะนี่เป็นข้อมูลเหรียญหมุนเวียนของรัชกาลที่9นะครับผมที่ X รับซื้อนะฮะผมนะนี่เป็นเหรียญหมุนเวียนของรัชกาลที่ 9 ที่ X รับซื้อและก็ร้านอื่นๆรับซื้อด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าตัวนี้เขาเล่นกันเป็นกติกาสากลฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเจอนะครับขายได้ทุกร้านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นร้าน X หรือร้านอื่นขายได้ทุกร้านนะครับผมนะรบกวนเพื่อนๆทั้ง200ท่านแตะหน้าจอรัวๆกดถูกใจเป็นกำลังใจ X นะครับนะฮะ รบกวนพี่ๆทุกท่านนะครับผมแตะหน้าจอรัวๆถูกกดถูกใจดันไลค์ให้ X หน่อยครับผมนะเดี๋ยววันนี้ X พาตัวนี้มาดูฮะเดี๋ยว X พามาดูตัวนี้เลยนะครับผมนะฮะเหรียญ5บาทปี2546นะครับผมแบบนี้ X รับซื้อเหรียญละ400นะฮะสำหรับเพื่อนๆนะครับพี่ๆนะครับใครที่มีเหรียญ5บาทเก็บสะสมไว้เยอะแบบนี้นะครับผมกดเลข5 X ดูดิครับนะใครที่มีเหรียญ5บาทนะครับผมนะของรัชกาลที่9นะครับผมนะเป็นรูป วัดแบบนี้นะครับผม กดเลข5 X ดูนะครับสวัสดีพี่ๆทั้ง150ท่านด้วยนะครับผมใครที่สะสมเหรียญ5ไว้เยอะๆแบบนี้นะครับผม นะครับใครที่สะสมเหรียญ5เยอะๆไว้แบบนี้กดเลข5 X ดูนะครับนะฮะ ก็เป็นไปตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะเหรียญ5บาทปี2540นะ X รับซื้อเหรียญละ 4,000 ส่วนที่ X กองไว้แบบนี้นะครับผมเป็นเหรียญ5บาทปี2546นะฮะเหรียญ5บาทปี2546แบบนี้ X รับซื้อนะครับผมเหรียญละ400บาท นะครับผมฉะนั้นใครที่เก็บสะสมไว้เยอะมีเหรียญ5เยอะพลิกมาดูเลยนะครับผมถ้าเป็นปี46แบบนี้ X รับซื้อ400นะครับผมถ้าเป็นปี40นะครับได้มากกว่านั้นเลยเหรียญละ 4,000 บาทขึ้นไปนะครับฉะนั้นใครที่เก็บสะสมเหรียญ5ไว้เยอะดูเลยครับถ้าเป็นปี2540และ2546มีราคาแพงนะครับพี่ๆนะสวัสดีพี่ทั้ง125ท่านด้วยที่อยู่ด้วยกันนะครับผมนะเหรียญบาทก็เหมือนตามที่ X ลงไว้เลยเห็นไหมครับเหรียญ1บาทปี2529เหรียญ200ถึง500บาทนะครับผมนะวิธีการดูเหรียญบาทปี2529ให้ดูตรงนี้นะครับผมเมื่อดูปี2529เนี่ยได้รับเงินแน่นอนและขั้นต่ำ200นะครับผมนะถ้าเกิดเป็นหลังคาสั้นๆนะครับไม่มีอะไรยื่นออกมาตรงหลังคานะครับผม X รับซื้อเหลือ200บาทนะครับผมถ้าเกิดเป็นช่อฟ้ายาวมีช่อฟ้ายื่นออกมาตรงหลังคาตรงนี้ รับซื้อเหรียญละ300ถึง500บาทนะครับผมฉะนั้นใครที่มีเหรียญเก่าๆเก็บสะสมไว้เยอะสามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับพี่ๆนะใครที่มีเหรียญเก่าๆเก็บสะสมไว้เยอะนะครับผมสามารถแคปหน้าจอไว้ก่อนได้เลยนะครับพี่ๆนะเมื่อเจอแล้วให้ดูตามนี้เลยนะครับบางคนแบบว่าก่อนจะใช้เนี่ยพลิกมาดูก่อนถ้าจำได้ว่าเอ็กมันเคยบอกไว้เว้ยว่าถ้าเกิดเหรียญ5บาทปี46มีราคาเพื่อนๆจะได้มาดูได้นะเมื่อมีตามนี้ส่งมาขาย X ได้เลยย้ำว่ารับจริงซื้อจริงเพราะว่าเหรียญตัวเนี้ย X แล้วก็ X คัดมาแล้วนะครับแล้วก็ในกลุ่มสะสมนี้เขาคัดกันมาแล้วว่ามีราคาแพงนะครับเล่นกันเป็นกติกาสากลนะครับผมฉะนั้น ใครที่มีเยอะๆแบบนี้ก็สามารถส่งมาขายให้ X ให้ X ได้เลยนะครับผมนะส่งภาพให้ดูก่อนนะครับผมนะมีเยอะมีมากมีน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาตกลงราคากันเช่นบางทีเนี่ยเพื่อนๆมีเหรียญ5บาทปี2546เนี่ยนะครับอยู่แค่2เหรียญ X รับซื้อ800ก็อาจจะต้องส่งมาขายเพราะบ้านอยู่ไกลนะถ้ามาเดินทางมาส่งก็อาจจะไม่สะดวกอาจจะส่งมาขายนะครับผมได้เลยนะครับพี่มีครับแหม มีก็ส่งภาพมาให้ X ดูได้เลยนะครับผมใครที่มีเหรียญเก่าแบงก์เก่าส่งภาพมาให้ X ประเมินราคาได้เลยนะครับกดไปที่หน้าโปรไฟล์จิ้มไปที่ลิงก์นะครับผมและถ้าเป็นแอปพลิเคชันอื่นๆก็เดี๋ยว X ปักลิงก์ไว้ให้ปักช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับพี่ๆนะ โอเคครับผมนะใครที่มีคำถามเกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าพี่ๆสามารถ สอบพิมพ์สอบถามกันมาได้เลยหนูอยู่บางเลนค่ะโอเคร้าน X อยู่หน้ามอศิลปากรนะครับผมก่อนจะมานะครับกิ้งก้างกันมาก่อนนะฮะพี่ๆนะกิ้งก้างกันมาล่วงหน้าก่อนสำหรับพี่ๆที่อยู่ไกลๆนะครับสำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยสามารถเข้ามาได้เลยพรุ่งนี้ร้าน X เปิด 11 โมงเช้าปิด 6 โมงเย็นนะผมฉะนั้นใครที่อยู่ไกลๆเนี่ยก็มาสอบถามก่อนโทรมาสอบถามก่อนว่าพรุ่งนี้ร้านเปิดไหมคือบางทีต้องใช้เวลาระยะเวลาเดินทางนานเช่น อยู่ทางภาคใต้คือ มีหลายท่านนะครับมาโดยที่ไม่แจ้งล่วงหน้า <laughs> ไม่ได้อะไรเลยครับผมมานั่งรถไฟมาถึงปุ๊บนะครับ มาถึงนครปฐมตี 5นะครับมารอหน้าร้านตั้งแต่6 โมงแล้วร้านเปิด 11 โมงเงี้ยครับนะฉะนั้นพี่ๆดูให้ดีๆก่อนนะร้าน X เปิด 11 โมงเช้านะครับผมถึง 6 โมงเย็นฉะนั้นเพื่อนๆคำนวณเวลาให้ดีนะครับจะได้ไม่ต้องมานั่งรอนะเอ็กเกรงใจเพื่อนๆด้วยบางทีโทรมาตั้งแต่6 โมงเช้าเลยบอกว่าเอ็กเนี่ยพี่อยู่หน้าร้านแล้วนะครับผมแต่ผมเพิ่งจะนอนมาตี 3 ตี 4อย่างเงี้ยเพราะว่าร้านผมจะเปิดประมาณ 11 โมงเอ็กต้องเคลียร์ลูกค้าให้เสร็จภายในประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับผม ที่เขาว่ามีเรือบนแม่น้ำเหรียญ10ใช่ไหมครับเหรียญ10มีเรือเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับยังไม่มีราคานะครับในกลุ่มนักสะสมยังไม่นิยมเล่นนะครับผมที่มีเรือมีเนื้อเกินตรงใต้วัดเนี่ยจะมีเป็นเหมือนแม่น้ำใช่ไหมพี่ๆนะเหมือนแม่น้ำอยู่แล้วมีจุดเนื้อเกินตรงนู้นตรงนี้นั้นบางคนก็เรียกว่าเรือนะครับผมนะเหรียญ10มีเรือหรือว่า มันส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในปี49นะครับผมจะมีเนื้อเกินเยอะนะครับเรียกว่าเรือถ้าเป็นเรือแบบนั้นยังไม่มีราคานะครับพี่ๆนะ โอเคครับผมขออนุญาตซาวเสียงนะครับเพื่อนๆใครเพิ่งเข้ามาชม X เป็นครั้งแรกกดเลข1ให้หน่อยครับใช่ครับขอบคุณครับนะพี่แม็กบอกใช่ครับขอบคุณครับใครที่เพิ่งเข้ามาชม X เป็นครั้งแรกกดเลข1ให้หน่อยครับใครเข้ามาชมมากกว่า1ครั้งกดจำนวนครั้งให้ X ด้วยนะครับผมพี่ครับไลฟ์จบช่วยตอบไลน์ผมด้วยนะครับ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 นะครับผมนะครับตอนนี้แอดมินหลักนอนไปแล้วนะครับกล่อมลูกนอนไปแล้วนะครับเหลือผมเนี่ยครับเดี๋ยวไลฟ์เสร็จจะเข้าไปตอบไลน์นะครับผมนะโดยปกติเราก็พยายามตอบให้จบวันหรือมีบางวันที่มันง่วงหรือมันเหนื่อยจริงๆ3 ทุ่มเสร็จปุ๊บ X นอนเลย นะผมแล้วใครที่แบบอยากโทรศัพท์มาหา X นะอยากโทรมาหา X เนี่ยครับ เอ็กรับสายช่วงประมาณ9โมงเช้าถึง3ทุ่มเท่านั้นนะครับนอกเวลาก็ส่วนใหญ่จะไม่ได้รับนะครับพี่กดเลขหนึ่งกันมาเพียบเลยนะครับผมหลายๆท่านกดเลขหนึ่งมาเพียบเลยน่าจะเพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรกอ๋อคนที่ว่าเข้ามาชมเป็นครั้งที่2ครับผมขอบพระคุณมากๆครับสำหรับพี่ๆที่เข้ามาชมเป็นครั้งที่2นะครับผมก็ร้าน X เป็นร้านรับซื้อเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับผมก็ confirm ว่ารับจริงซื้อจริงนะครับผมมีหน้าร้านนะครับผมอะไรที่ X พูดไป X ต้องรับผิดชอบในคำพูดนะครับผมบางครั้งอาจจะไม่ถูกใจเพื่อนๆเช่น พี่มิจฉาชีพหรือแก๊งต้มตุ๋นที่เขาหลอกให้ทำใบรับรองใบรับประกันนะครับเขาให้ 50,000 ให้ 100,000 นะครับเพื่อนๆถูกใจกันมากเลยกดไลค์กดแชร์นะครับผมก็เต็มที่กับชีวิตเลยนะครับผมแต่ไม่มีใครสงสัยเลยว่าเขารับซื้อจริงหรือไม่ แต่ร้าน X นะครับผมบอกว่าเหรียญบาทพระเศียรเล็ก X รับซื้อ 2,000 ถึง 5,000 ส่วนใหญ่คนจะเมินนะครับผม 2,000 5,000 เองไม่ถูกใจเลยนะครับผม 2,000 5,000 มันไม่เร้าใจเลยนะครับผมไอ้คนที่เขาทำเพื่อความสนุกสนานหรือมีมิจฉาชีพที่หลอกให้โอนเงินเงี้ยเพื่อทำใบรับรองใบรับประกันอะไรเงี้ยโอ้ให้มาที 500,000 600,000 นะครับ ตื่นเต้นเร้าใจนะครับผม ฉะนั้นฝากเพื่อนๆเลยนะครับผมใครร้านไหนก็แล้วแต่ที่บอกว่าให้เราทำใบรับประกันใบรับรองเอ็กพูดทุกคลิปเลยนะทุกครั้งที่เอ็กมาไลฟ์สดเอ็กพูดตลอดเลยครับผมว่าร้านไหนที่ให้ทำใบรับรองใบรับประกันนั่นคือมิจฉาชีพครับนะครับร้านรับจริงซื้อจริงไม่จำเป็นต้องทำใบรับรองใบรับประกันใดทั้งสิ้นนะเพราะว่าเรารับซื้อเพื่อไปขายต่อฉะนั้นเรามีกำไรอยู่แล้ว นะฉะนั้นไม่ต้องจำเป็นต้องทำค่าใบรับรองใดๆเพื่อ เรียกรับผลประโยชน์จากพี่ๆไม่ต้อง นะผมฉะนั้นเราไม่มีความจำเป็นต้องรับผลประโยชน์จากเรียกรับผลประโยชน์จากพี่ๆนะให้โอนก่อนอะไรก่อนไม่ต้องนะพี่นะจำไว้นะบางคนเคยเจอนะครับส่งเหรียญเก่าแบงก์เก่าไปให้เขาประเมินราคาแล้วโอ้โหเขาบอกให้มา 400,000 500,000 เลยนะแพงมากเลยแล้วราคามันโดนใจแล้วใจแต่บอกให้เราทำใบรับประกัน500 600นะครับผมระมัดระวังด้วยนะครับผมวันนี้จะไม่บอกให้กดเลข4นะครับปกติพี่จะบอกให้กดเลข4ใจดีแล้วยังรอโอเคครับผมมาบอกเพราะว่าอยากให้กลุ่มเหรียญเก่าแบงก์เก่าเนี่ย นะครับมันน่าอยู่มากยิ่งขึ้นให้เราคนที่เราอยากจะขายเพราะเราจำเป็นเราเดือดร้อนนะครับผมจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ให้มิจฉาชีพที่เขา หลอกเพื่อเอาตังค์นะครับเหมือนกับแบบว่าเมื่อก่อนที่บอกว่าคุณดังๆคนนู้นคนนี้นะครับผมจะแจก1ล้านแล้วคุณต้องโอนเงินเข้า wallet ให้เขาก่อน500 1,100อะไรเงี้ยคล้ายๆแบบนั้นเลยนะครับผมถ้าคนที่คิดได้คิดเลยครับว่า เอ้ยถ้าเกิดไม่งั้นก็หักไปเลยดิใช่ไหมไอ้500ที่เขาจะทำไปแล้วกันให้เราถ้าเขารับ 200,000 จริงๆอ่ะ 500,000 จริงๆอ่ะถูกไหมเขาก็หักตรงนั้นไปเลยดิ500ทำใบรับประกันไปสินะครับผมพวกนี้เขาไม่ได้จะรับผิดชอบในคำพูดนะพี่ๆพวกนี้ไม่ได้คิดจะรับผิดชอบในคำพูด ร้านอยู่ไหนหน้ามอศิลปากรนครปฐมครับผม เขาเพียงเพื่อ นะครับผม ให้ราคาแพงๆเพียงเพื่อจะให้ เพื่อนๆเนี่ยโหรู้สึกว้าวกับเงินที่จะได้รับนะครับผมแล้วก็โอนเงินโอนตังไปให้เขาเพียงเท่านั้นนะครับผมนะเขา มีความอยากได้เพียงแค่เงินเล็กๆน้อยๆของเพื่อนๆ400 500เท่านั้นนะครับผมนะใครที่ไปเจอคนแบบนี้ที่บอกว่าให้ 200,000 300,000 ให้เขามารับซื้อที่บ้านเลย นะครับบอกมาเลยรับซื้อที่บ้านนัดกันที่ไหนว่ามาเลยครับผมแต่อย่าไปนัดไกลๆนะเอาใกล้ๆบ้านเราเพราะว่าส่วนใหญ่พวกนี้จะหลอกให้เราไปแค่นั้นแหละนะครับหลอกให้เราไปนัดครับสุดท้ายมันไม่มาหรอกครับผมเพราะมันเป็นไปไม่ได้ของธรรมดาใครเขาจะมาจ่าย 50,000 100,000 หรือว่า 300,000 800,000 ถูกไหมครับนะของที่เขาจะให้เราแพงๆเนี่ยมันต้องหายากนะครับฉะนั้นของ X ก็มีนะราคาเป็นแสนก็มีนะอย่างเช่นเหรียญ1บาทปี2505ช่อมงกุฎชีวิตที่ยอยักษ์สภาพใหม่ๆสวยๆ X ให้ 100,000 นะครับผมมันเป็นเรื่องจริงแต่มันหายากมากทั้งประเทศเจอกันแค่ 20-30 เหรียญนะครับผมพี่เหรียญ10 2539มีราคาหรือเปล่า เหรียญ10 บาทปี2539นะครับผมนะฮะเหรียญ10 บาทปี2539นะครับ ต้องเป็นพระเศียรกลับนะครับผมเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกเพื่อนๆดูให้ดีนะครับผมเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับผม นะเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกแบบนี้ใครที่มีฟังของ X ไว้ให้ดีนะครับ X รับซื้อเหรียญละ500ถึง 5,000 เนี่ยด้านหัวและด้านก้อยต้องหันไปตรงข้ามกันนะครับเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับผมใครที่มีเยอะๆดูเลยนะครับด้านหัวและด้านก้อยต้องหันตรงกันข้ามกันนะครับถ้าหันขึ้นไปทางเดียวกันใช้ซื้อขนมได้เลยครับนะฮะเหรียญ10 บาทแบบนี้นะกาญจนาภิเษกช้างชนช้างแบบนี้นะ ต้องหันไปคนละทางนะครับพี่ๆถึงจะมีราคาถ้าหันขึ้นไปทางเดียวกันนะครับผมใช้ซื้อขนมได้เลยนะครับเหรียญ50 สตางค์ปี2536มีราคาไหมเหรียญ50 สตางค์ X รับซื้อปี2530ปีเดียวเท่านั้น ราคารับซื้อ 10,000 ถึง 15,000 บาทสวยๆเอาไปเลย 20,000 นะผมไม่ผ่านการใช้งานเอาไปเลย 20,000 ผมก็อยู่นครปฐมนะครับผมเพิ่งจะเห็นไลฟ์คือเป็นปกติอยู่แล้วครับผม หลายๆครั้งที่ X ไลฟ์คนเข้ามาดูไม่ว่าจะ50คน500คนหรือว่า 1,000 2,000 คน ส่วนใหญ่จะเป็น FC หน้าใหม่หมดเลยครับ X ถึงได้ถามเพื่อนๆเมื่อกี้ไงว่าใครที่เพิ่งเข้ามาชม X เป็นครั้งแรกกดเลขหนึ่งให้หน่อยครับหลายๆคนกดเลขหนึ่งมาเพียบเลยนะครับผมก็ยินดีมากๆครับพี่ๆนะเนื่องจากว่าหลายๆครั้งที่ X ไลฟ์สดเนี่ยก็จะมีพี่ๆหน้าใหม่ๆเข้ามาดูมาเลย X ดีใจมากเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยมันช่วยเป็นการประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆพี่ๆหน้าใหม่ๆเนี่ยเข้ามารับชมนะครับผมแล้วก็ได้รับชมช่องที่พูดจริงซื้อจริงนะครับผมมี หน้าร้านจริงแล้วก็เชื่อถือได้ นะครับผมนะส่วนใหญ่พวกพี่มิจฉาชีพอะไรเงี้ยที่เขาหลอกให้โอนเงินโอนตังเขาจะไม่มีหน้าตามาไลฟ์สดแบบนี้อยู่แล้วครับนะพวกนั้นที่หลอกให้ทำใบรับรองใบรับประกันเขาจะไม่มา ไลฟ์สดแบบนี้อยู่แล้วฉะนั้นคนที่ไลฟ์สดพี่ก็ดูให้ดีเลยนะว่ามันน่าเชื่อถือได้อยู่แล้ว นะเพราะเรามีหน้าร้านเนี่ยเห็นไหม เสื้อก็ยังมีเลยนะผมหน้าร้านอยู่หน้ามอศิลปากรปฐมใครที่อยากเข้ามาขายนะครับผมก็เข้ามาได้เลยนะพรุ่งนี้ร้านเปิด 11 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น1 บาทเอาพศอะไร1 บาทเอาปี2529นะครับพี่เหรียญ5พี่มีเหรียญ10 สตางค์ปี2539เหรียญเอาง่ายๆปี2539กาญจนาภิเษกไม่มีราคาเลยครับถ้ามันไม่ได้ผิดปกติเช่นด้านหัวและด้านก้อยหันคนละทางเงี้ยผิดปกติมีราคาครับ5 บาทตาคุดมีราคาไหม5 บาทตาคุดนะครับมีตั้งแต่พศ2515คุด9เหลี่ยม X รับซื้อเหรียญละ50ถึง100ใหม่ๆ100ถึง150นะครับผมถ้าเป็นปี20 22รับซื้อเหรียญละ10ถึง15บาท ถ้าเป็นปี2525รับซื้อเหรียญละ30บาทนะครับผมไอ้ที่เขารับซื้อแพงคุดเฉียงที่เขารับซื้อแพงต้องเป็นปี2524นะเหรียญละแสนเหรียญละล้านต้องเป็นปี2524นะเจอในประเทศไทยไม่เกิน 2-3 เหรียญนะครับผมฉะนั้นมันถึงแพงไง ผมเจอเหรียญ10ไม่มีรอ9ครับลองถ่ายรูปให้ดูไหมครับพี่มีราคาไหมครับ กดไปที่หน้าโปรไฟล์จิ้มมาที่ลิงก์ส่งภาพมาได้เลยเดี๋ยวเอ็กดูให้ว่ามีราคาไหมนะครับผมนะเนื่องจากวันนี้ดึกๆนะครับผมหลายๆท่านก็อาจจะน้อยหน่อยนะจะมีคนเข้ามาชมน้อยหน่อยนะครับผมนะฉะนั้นก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะครับผมใครที่เข้ามาชมเอ็กครั้งแรกก็สามารถเอากดติดตามเอ็กไว้ก่อนได้เลยนะผมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันประมาณ5 โมงเย็นนะครับผมพอดีวันนี้ติดภารกิจนะครับผมมีพี่ๆจากพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมจากอ่อนนุชนะครับผมแล้วก็จากจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมมาเยี่ยมชมที่ร้านก็เลยติดภารกิจดูแลพี่ๆเขานะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ติดภารกิจใดๆก็จะมาไลฟ์สดในช่วงประมาณ5 โมงเย็น นะครับผมนะเพื่อนๆนะ ฉะนั้นใครที่มีเหรียญเก่าแบงก์เก่าก็สามารถส่งภาพ X ประเมินราคาได้เลยแล้วก็ช่วงนี้เนื่องจากว่าประมาณ5 ทุ่มถึง5 ทุ่มครึ่งแล้วถ้าไม่ได้ตอบไลน์ต้องขออภัยด้วยแต่เดี๋ยว X จะไลฟ์สดเสร็จก็พยายามไปตอบแอปเขียวให้หมดนะผมฉะนั้นใครที่อยากจะส่งภาพให้ประเมินราคากดไปที่ลิงก์ได้เลยลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับผมส่วนคนที่อยากดูว่าร้าน X อยู่ไหนกดไปที่หน้าโปรไฟล์เหมือนกันมันจะมีคำว่าที่อยู่ นะครับผมกดไปหน้าโปรไฟล์มันจะมีคำว่าที่อยู่กดไปที่ที่อยู่ได้เลยมี map ให้เรียบร้อยนะครับผมแอป TikTok น่ารักมากนะครับผมมีทุกอย่างหน้าโปรไฟล์หมดแล้ว นะครับสำหรับร้านจริงรับจริงซื้อจริงมีทุกอย่างบนหน้าโปรไฟล์หมดแล้วล็อกไว้ให้ทุกอย่างหมดแล้วโชว์ไว้ให้ทุกอย่างหมดแล้วนะครับผมนะฮะ คืนนี้ฝันดีครับพี่ขอบคุณที่ตอบไลน์โอเคครับผมเหรียญบาทปี2505ช่อมงกุฎที่ยาวที่สุดต้องชี้ไปที่ยอยักษ์ครับนะถ้าชี้ไปที่ช่องว่างเหรียญไม่เกิน3บาท5บาทนะครับเพื่อนๆที่มีเหรียญ5เหรียญ1บาทปี2505ดูดีๆนะครับช่อมงกุฎหรือยอดเจดีย์ที่ยาวที่สุดต้องชี้ไปที่ยอยักษ์ครับผมถึงจะมีราคาแพงนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนนะพี่เป็นการทดสอบไลฟ์ว่าถ้า5ทุ่มเนี่ยจะมีใครดูไหมเนื่องจากเมื่อกี้โดนบล็อกนะครับ โดนพี่ๆตักตักบล็อกไปนะครับผมจำกัดอายุก็เลยมีคนดูน้อยซึ่งปกตินะครับเมื่อกี้500คนส่วนใหญ่คนดูที่หลงเหลือก็จะอยู่ประมาณสัก300 200อยู่ประมาณนี้นะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยว จบไลฟ์สด X จะไปตอบนะครับผมนะโอเคนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะพี่นะสำหรับใครที่ติดตามอยู่พรุ่งนี้เจอกัน5 โมงเย็นนะครับผมไลฟ์สดที่นี่ X นครปฐมรับจริงซื้อจริงครับ